แล้ว finger finger เออ แล้วก็ร้องเพลง
ทำอะไรกันนะฮะ
อ่ะเดี๋ยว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 
ทำอะไรกันนะ
กิ้ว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 
ฮะ พ่อกับแม่นั่งกินหมูกระทะ
ส่วนใหญ่พี่อะที่บ้าน ชอบฟังเพลง
<laughs> ลูกทำอะไรกันนะ
ผู้ใหญ่ เขาแบบว่าฟังเพลงผู้ใหญ่ฟังเพลงแบบฟังเพลงที่เราฟังกันเพลงวัยรุ่น แล้วลูกพี่มันจะแบบ ยืนเต้นอย่างนั้นไม่ใช่สายร้องยืนเต้นอย่างเดียว
เออ ไอ้นี่อันนี้หนู คือหนูก็ขี้เกียจฟังอาคาเขาฟังกันอ่ะก็ร้องกันก็ร้องกันร้องด้วยกัน
ไม่เราชอบเพลงเดิมด้วยนะกูเบื่อตรงนี้แหละ
เออ แม่ร้องอันนี้ด้วยแม่ร้องอันนี้ด้วยโอ้กูไม่ไหวละกูง่วงว่าอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าอ่ะให้กูด้วยกูไม่ไหวแล้วกูง่วงบอกเงี้ย พอมาพอมาคุยกันตรงนี้พอพูดถึงพอย้อนคำถามพี่เมย์โอ้ยผ่านกันมาจุดนั้นมาได้อ่ะก็เลี้ยงกันมาสองคนพอไปติดเครื่องพอไปติดเครื่องปุ๊บ
พี่ชิลมาก
อ้าวตัวเยอะมาก
โอ๊ยแต่มัน ถ้าถ้าคนที่สองแล้วมันต้อง โอ๊ยกว่าเดิมมันต้องแบบมันมันไม่ได้เสี่ยงแค่ลูกเลยมันเสี่ยงเราด้วย อย่าไปมีเลยเพราะอย่างพี่ถ้าจะมีอีกคนนึงก็ก็แพ้เหมือนเดิมหมอบอก แพ้หมายถึงแพ้อาหารเหมือนเดิม
เออ
มีปัญหาเรื่องภูมิเรื่องแบบย่อยโปรตีนเหมือนเดิม แต่เอาจริงอะพี่ก็
โอ้โอ้ no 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 no.